สวัสดีทุกคนในตอนเช้าครับทุกคนนี่มาอยู่ช่อง Nackseeyou อีกเหมือนเดิมแล้วผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยผมมากับทีมกระต่ายดำและที่สำคัญผมมากับคาเก้าแปดนครพนมของเราฉายานี้เนี่ยเราถูกขโมยไปโดยพี่หมูวอสกินนั่นเองเพราะว่าเกมเป็นคนตั้งให้ผมจะมาเอาไปใช้ วันนี้ผมจะมาปลุกวิญญาณของคาเก้าแปดโดยผมจะใช้ skill ของใจนั่นเองครับผมพระเอกของซีซั่นนี้นั่นเอง คือ skill นี้เนี่ยยิงล้มคือ skill ขึ้น หรือว่ากด skill อะไรก็ตาม skill ขึ้นอย่างเช่นนัสยะนั่นเอง ผมจะไป combo คู่กับคาเก้าแปดยิงปุ๊บกระสุนเต็ม ผมจะใช้เทคนิคก็คือยิง reload กดห้านั่นเองครับผมมาดูกันว่ามันจะโกงแล้วมันจะเกรียนแค่ไหน ก่อนไปรับชมเกมวันนี้ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับท่านผู้ชมที่สำคัญก็ฝากเพจซียูไว้เหมือนเดิมนะช่องทางซื้อขาย Facebook แฟนเพจเหมือนเดิมผมไปติดตามกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจะเหนื่อยทำไมไม่ได้ไปดูเกมกัน เอาละครับผมเราเข้ามาสู่ในเกมกันแล้วสำหรับ map Next g e r a ผมจะมาลอง skill แบบว่าใจ combo คู่กับคาเก้าแปดยิงแบบกดห้าดูคนดูว่ามันจะโกงแล้วมันจะเกรียนหรือเปล่า จะมาลองกันว่ามันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าไอ้ท่าแบบยิงแล้วสับยิงแล้วสับเนี่ย อุ้ยข้างล่างมันจะมีคน สองปาร์ตี้ที่ลงมาเมื่อกี้นะผมสามปาร์ตี้เลยเหรออุ้ยคือเจอคาเก้าแปดแล้ว ผมเจอคาเก้าแปดเขาดูแต่ว่าเพื่อนผมหายไปสองเหมือนกัน เฮ้ยเกือบตายผมมันเกือบตาย อุ้ยเกือบตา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 ย จะตายจะตายกูจะตาย โอเคโอ้โหไอ้พวกนี้มันก็จะลืม ลืมแบบจริงจังจัด แป๊บนึงจะมีตัวขึ้นมา ไอ้เราก็แบบว่าเฮ้ย ไอ้เราจะแค่มาเอาคาเก้าแปดแล้วมันจะดุขนาดนี้ปะเนี่ยโหลโอ้โห กะไม่หายใจเลยมั้งเนี่ย เนี่ยแค่เนี้ยแค่เอาขาเก้าแปดแค่เนี้ยห่วงกันจังเลยเว้ย เก็บมาก่อนเก็บพอมาก่อน ไอ้สวงไอ้สวอยไม่เก็บเลยเลยผมเมื่อกี้โดนเหล่ายับเลยเกือบตาย เกือบตายโอเคตอนนี้เรามีตังค์หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามมาซื้อเพื่อนได้ผมผมจะมุ่งหน้าไปที่ตู้แล้วก็เพื่อชุบเพื่อนขึ้นมามาชุบเพื่อนก่อนกูก็อดอัพเลยทีนี้คลิปอัพปืนอุ้ยอะไรในตู้ทุกคน อะไรอ่ะ skill ในสิ่งสองก็มีป้อมปืนด้วยว้าฮ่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 ามันคืออะไรวะไม่เคยเห็นเลยท่านผู้ชมอุ้ย อุ้ยมันวิ่งยาวอ่ะ วิ่งไปไหนอะ วิ่งมาตรงเพื่อนเรา เฮ้ย เฮ้ยอ่ากระสุนเต็มหมดเลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็จับรวมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่ล็อกเป้ายังไงล่ะตังเราไม่มีเลยอะอุ้ย เอาอยากได้ชิปอัพปืนอะขอดีกว่าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนผมขอชิปอัพปืนได้ไหมครับเพื่อนขอชิปอัพปืนได้ไหม ขอได้บอขอได้บอ ขอไอ้ที่มันอัปเกรดปืนได้ไหมครับโอ้ยขอบคุณครับ นายนายมีตังค์ไหมเราขาดตังค์สองร้อยเราจะอัพปืนนะนาย มีตังค์ป่ะสองร้อย ขอตังค์สองร้อยอุ้ยเราได้นี้แล้วอุ้ยเราอัพเสร็จแล้วขอบคุณครับไม่ต้องเอาตังค์แล้วเพื่อน เราได้ละเราได้ละ thank you thank you เอ้าเราได้ตังค์จากไหนมีเสือก็ไม่รู้เพื่อน เฮ้ยเพื่อนมันป้อมปืนมันคืออะไรเพื่อนเราอยากได้ป้อมปืนอ่ะเพื่อนแบบมีตังค์สักสองร้อยไหม มีตังค์สักสองร้อยปะเราอยากซื้อป้อมปืนอ่ะเพื่อน โอเคไม่เป็นไรเพื่อนไป เดี๋ยวไปล่าดีกว่าเดี๋ยวไปออกล่าทุกคนนี่เรามีกระสุนอยู่สิบสี่นัดนะผมตอนนี้กระสุนก็อยู่ข้างด้านขวามือข้างหน้าผมเลยผมจะทิ้งของนี่ออกไปนะวันนี้เราจะไปล่านะของยูมิโกะนะผมยูมิโกะอยู่คนเดียวแต่ว่ายูมิโกะก็มุ่งหน้าไปหาใครอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ใน airdrop มีคนกำลังโหลดอยู่นะครับท่านผู้ชมเอาล่ะ หวังว่าการดีดครั้งนี้ของเราจะขึ้นป้ายโดยสวัสดิภาพเยี่ยมมากเลยว่าคิดถูกแล้วที่คาดไม่ลงไปข้างล่างแต่ลงไปข้างล่างกูตายแน่ๆเลย หนึ่งเฮ้ยไม่ติดหนึ่ง เอ้ยอุ้ยดาว ฝันดีครับน้องเลย ฝันดีครับน้อง เรียบร้อยฮะจอดนี้ดูเหมือนว่า airdrop เดี๋ยวนี้ไม่มีเข็มจุ๊บให้แล้วนะนม อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่ตายโอ้โห ไม่ตายแต่เจ็บจี๊ดผมบอกเลยช็อตเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย ยังไง เฮ้ยมันวิ่งมัน อ้าวโอ้มันเข้าไปได้พอดีอุ้ยนู่นนู่นนู่นกระทะ กระทะเลยสองตอนนี้สามอ้าวเรียบร้อยล่วงทุกคนดูกระสุนผมเด้งขึ้นมาดูกระสุนผมเด้งเอ้ยกระสุนเด้งอ้าวโอ้มันจ้างเป็น combo ที่เกรียนอะไรเช่นนี้นะผมเขาเรียกว่ายิงแล้วก็แบบถ้าดาวก็คือกระสุนเต็มทันทีนะผมสำหรับเซตใจเมื่อมาคู่กับสไนอย่างคาแม่งก๊อตจริงๆว่ะเฮ้ย ยิงใครเพื่อน อ๋อเอ้ย เอ้ยอุ้ยไม่ทางไม่ทางไม่ทาง เขาจะได้เพื่อนจะหน่อย อ้าวเพื่อนได้เวลาลงของเราแล้วพอเราว่าเราว่าเราโดดกันดีกว่าวิว เริ่ม ตอนนี้กระสุนเราน้อยมากเลยนะครับท่านผู้ชม เอ้ามีคนวิ่งมาด้วยนะครับผม ขอดูกระสุนหน่อยขอดูกระสุนหน่อยเรียบร้อยโอ้ย อะไรมันจะเกรียนป่านนี้นะครับผมเซตนี้แต่ผมอยากซื้อนี่มากเลยขาดตังค์สองร้อยบาทเก็บไว้ก่อนไปนะ กระสุนตอนนี้แบบกระสุนเราแบบเอ้ยไม่ใช่ดิตังเรามีอยู่สี่ร้อยกระสุนเรามีอยู่ห้านัดนะครับผมจริงๆกระสุนปืนผมมีตั้งแต่สิบนัดตั้งแต่ต้นเกมทุกคนคือผมยิงแล้วก็แบบดาวแล้วก็ดูดมายิงดาวแล้วก็ดูดมาไงเออ skill นี้มันเกรียนดีไปจับคู่กับ snipe เนี่ยยังเอานะครับบอกเลยใครที่เอาไปเล่นได้ก็เอาไปเล่นได้นะผมบอกเลยเกรียนโคตรผมคิดว่าเราเนี่ยต้องกลับไปเพื่อซื้อตาล่าสังหารเอาเราซื้อไปแล้วเนี่ยยูมิโกะยังไม่ได้ฆ่ามันเลยตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยเอาเป็นว่าผมจะไปซื้อป้อมปืนอ่ะผมจะไปซื้อป้อมปืนไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจหลายใจแล้วได้เอาเป็นว่าเราจะมาซื้อไอ้นี่ครับท่านผู้ชมเอานี่ยูมิโกะตายละโดนใครฆ่าไปรู้ผมจะมาซื้อกุญแจนี่กุญแจเปิดตู้ มาเลยเพื่อนเดี๋ยวเราเปิดให้นะเพื่อนโซเนียซิรินยาซิรินตาซิรินต้าสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวต้องทิ้งของตอนนี้ก่อนโอ้โหยากูสิบหกกล่องเก็บไปทำอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นยาเจนครับเมื่อกี้ทำมาทีนึงตกใจหมดเลยผมว่าราคาเราแค่กระบอกเดียวก็เหลือๆแล้วเนาะเออ เมื่อกี้เราใช้แค่กระบอกเดียวก็แบบเหลือจัดแล้วอ่ะท่านผู้ชม นี่เปลี่ยนเลยปืนเปลี่ยนเลยเดี๋ยวมาซื้อตาล่าสังหารใหม่ดีกว่าวิ่งวนไปวนมาอยู่ที่เดิมนี่แหละเราไม่ได้ไปเลยเลยนะครับผมเอาละตอนนี้เราได้รับตาล่ามาใกล้ๆเลยนะผมนี่ไงเพื่อนเราเปิดละ มีใครวะ หืม หืม ยิงใคร เพื่อนเรายิงใครอ่ะ ศัตรูเหมือนจะมุ่งหน้ากำลังมาหาทางผมทางนี้นะครับเอ้าเปลี่ยนใจวิ่งกลับเอ้าโยกกลับมาเอ้ายังไงเอ้า อยู่ในบ้านหรือเปล่า อยู่ในบ้านอันตรายนะว่าปริคาเรามันค่อนข้างที่แบบยิงสู้ยากในระยะประชิดนะครับหรือว่าช่องแคบคือต้องเป็นที่โล่งๆแล้วจะเล่นคาเก้าแปดนะ อ๋อมันอยู่บนบ้านจริงนะท่านผู้ชม ปาระเบิดไล่ดูก่อน เสียงอะไรวะ อ้าวกระสุนเต็มเหมือนเดิมว่ะเม็ดเดียวล่วงเลยอืมถ้าไม่โดนเมื่อกี้ก็น่าน่าจะหนาวอยู่นะเราอ่ะ เออเก็บมากันเก็บมากัน อ่าเป็นว่าผมเก็บโคโน่มาก่อนแล้วกันนะ อุ้ยแต่จริงๆไอ้ตัวนั้นมันสามารถซื้อได้มันเป็นของใช้มันไม่ใช่ skill ติดตัวนี่หว่าไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะป้อมปืนน่ะแต่ตังค์ผมไม่พอซื้อป้อมปืนสักทีอะคนดูมีใครเคยซื้อแล้วแบบว่าลองเล่นแบบรีวิวหน่อยสิว่ามันแบบเป็นยังไงบ้างป้อมปืนเนี่ยมันยิงแรงไหมมันคุ้มกับหกร้อยเหรียญหรือเปล่า เหมือนจะมีคนชุบกันนอกวงนะผมจะให้โอกาสเขาแล้วกันนะครับผมในการชุบกันเหมือนเขาจะชุบเพื่อนกันเสร็จแล้วนะอุ้ยอ้าว ทำอะไรอยู่ไอ้ปีเตอร์ฮะปีเตอร์กำลังนั่งดมกำแพงอุ้ยนี่ไงอุ้ยปีเตอร์มีป้อมปืนอุ้ยปีเตอร์มีทุกอย่าง แล้วปีเตอร์เขาก็จุ้ยปีเตอร์คือผู้ให้ ปีเตอร์ให้ทุกอย่างเลยนะครับเรียกว่าปีเตอร์มีทุกอย่างนี่โดนไว้ฮิวเลือดเพื่อนว้าวเป็นประโยชน์จัดเดี๋ยวต้องลองใช้ดูก็มีนี่ทุกคนป้อมปืนที่เราอยากใช้มานานแล้วนะครับผมผมจะวิ่งมาซื้อตาล่าสังหารเลยละกัน แต่ไอ้ตัวที่มันชุบกันเมื่อกี้มันตายหมดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้ายกดผิด ท่านผู้ชมครับ ศัตรูได้อยู่บนหัวเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ เราจะทำการเอาป้อมปืนวางไว้ตรงนี้ไหม ศัตรูไปไหนวะหรือว่ามันขึ้นแท่นนั้นไปวะ แหลกมากเลยอะ Free Fire ทำไมมันแหลกอย่างนี้วะเนี่ย แหลกแบบหน่วงมากเลย ผมอยากลองป้อมปืนวางป้อมปืนผมมากเลยครับ แต่ว่าไอ้ตัวในเมืองก็ไม่รู้ไปไหนแล้วอะหายไปเลย ไอ้ตัวลูกซองอะช่างมันแล้วกันเนาะเราไปก่อนแล้วกัน เพื่อนยิงกับใครโอ้ยเพื่อนโดนยิงอุ้ยเหนื่อย อุ้ยป้อมปืนป้อมปืนจงพิทักษ์เพื่อนข้าวาง เอ้ยอุ้ยไม่ตาย เอาแล้วเพื่อนเราดาวเอ้ยเพื่อนเราตาย ไม่ดาวด้วยครับผมตายเลย ซีลินต้าซีลินต้าโอ้ย โอ้ยไปโดนไปโดนไปโดน อ๋อนี่ไงไปโดนฮิวอุ้ยนี่ไงทุกคนโดนฮิว ว้าไปนู่นแล้ว ข้างหลังมีไหมนะ เอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไปเลยเรียบร้อยไปเลยเรียบร้อยไปเลย เรียบร้อยไปเลยเรียบร้อยไปเลย เอ้ยอีกนัดเดียว โอ้ มันหายวอทันว่ะ คุยตัวนี้จะเข้าวอทุกคนสองนัดเราหนึ่งนัด สองนัดโอ้โหมันไม่ได้โอ้ยนิดเดียวนะครับผม ไอตัวขวามันจะตายตัวไอวอสีทองยังไม่ตายไอวอสีทองมันยังรอด อุ้ยแต่มันโดนไปเจ็บมากนั่นน่ะโดนร้อยเจ็ดสิบกว่าเลย ทันจะทันหรือเปล่าน่าจะทันนะผมคิดว่านะครับ แต่ตัวมันยังไม่ไปอ่ะ เอาไงดีวะเนี่ยผมต้องซื้อเอาบัตรบัตรผมมีไหม โอเคผมมีบัตรออนไลน์ผมสามารถซื้อประตูวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ โอเคเลย ผมจะพันยาก่อนครับผม นี่ไงตัวตาล่าผมมันมาใกล้ผมละ รอยิงรอยิงรอยิง จะรอยิงรอยิง รอยิง รอยิง โอเค
วางประตูวาร์ปแล้ว
วางประตูวาร์ปก่อนทุกคนวางประตูวาร์ปก่อน วางใกล้เกินปะวะ ต้องไปก่อนละ ไม่อยู่แล้วจ้า พันยาไม่ขึ้นจ้า วงแรงมากเลยจ้า โอ้ยตัวกระต่ายแม่งหนักสุดเลยว่ะ โอเค ผมสามารถชุบเพื่อนผมได้ไหม ชุบได้อยู่นะครับผมแค่หนึ่งคน เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนเดินมาผมจะสุ่มชุบนะ ทั้งหมดศัตรูอยู่บนหลังคานะครับผม ศัตรูยิงใครก็ไม่รู้ แสดงข้างล่างมันมีคนแน่ๆเลย เฮ้ยมันยิงใครวะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคอมโบชุดนี้น่าใช้บอ น่าสนใจบอ ถ้ายิง เอ้าเอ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 า ฝันดีครับน้องฮะไม่ตาย ไม่ตายได้ยังไงกระสุนเต็มเหมือนเดิม ชีวิตเจ้าก็ต้องเป็นกระสุนข้าชีวิตข้าเพื่อเอากระสุนเจ้าดาวพูดอะไรของกูวะเนี่ย ยิงเออเออโอ้โหเราไม่บั๊กด้วยนะผมยิงแบบ damage เข้าทุกเม็ดนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เหลือแค่หนึ่งคนสุดท้ายแล้วนะผมเดี๋ยวผมก็จะไม่สามารถชุบเพื่อนได้อุ้ย อะไรอะอะไรแบบๆอ๋อเพื่อนบินมาตกใจหมด แล้วมาเหลือคนเดียวอะศัตรูอะทุกคนเอายังไงดีนะผมจะลองเอาแบบป้อมปืนแกล้งเขาไหมเดี๋ยวขอตังค์ไว้ก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนขอตังค์ได้ไหมผมอยากไอ้ซื้อป้อมปืนนะเพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อนเออขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยได้ไหมนายเบอร์สองนายเดี๋ยวเราเสกป้อมปืนให้นายดู นายโยนตังค์ให้เราหน่อยดิเธอ เธอโยนตังค์ให้เราหน่อย เธอโยนตังค์ให้เราหน่อย ขอได้มุ้ย ขอตังค์ได้มุ้ยเดี๋ยวจะแบบเฮ้ยเราอยากลองยิงป้อมปืนดูว่ามันจะแบบแรงหรือเปล่าไง อยากลองดูอะเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งยิงมานะตอนสุดท้ายเดี๋ยวจะวางป้อมปืนแบบใส่มันดู มีตังค์ช่วยเพื่อนไหมไม่พอ <laughs> เบอร์ต่อกันโทษทีเดี๋ยวเราพาเอาแชมป์ เดี๋ยวนี่ไงเราเจอคนแล้ว เฮ้ยชิบ ระวังเพื่อนเดี๋ยวเราจะแบบว่าลอยมันมาจากบ้านก่อน เฮ้ยชิบ นี่ไม่ให้มันสู้กับป้อมปืนเราเพื่อน นี่ให้มันสู้กับป้อมปืนเราดูดิมันจะสู้กับป้อมปืนเราหรือเปล่าป้อมปืนเรามันจะยิงยังไงอ่ะเราไม่เคยเห็นป้อมปืนมันยิงเลยเพื่อนต้องเข้าไปกดไหมเฮ้ยยังไงเฮ้ยป้อมปืนเรายิงแล้วยิงแล้วเฮ้ยยิงแล้ว ไม่ได้เจ็ดเลยเอ้ย เรียบร้อย เอ้ยป้อมปืนเราแม่งโคตรเบาเลยอะไม่คุ้มกับราคาเลยหกร้อยเหรียญยิงดอกละสิบเจ็ดเพื่อนไม่คุ้มห้ามซื้อ